Hi สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Dreem Cream Channel นะคะ วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะทุกคน คือแบบว่าบรรยากาศมันดีมาก เมื่อวานนะฝนตกอยากกินหมูกระทะ วันนี้ก็เลยมากินหมูกระทะ แล้วก็ พอดีว่าแสงมันหมดแล้วค่ะ ก็เลยได้มาถ่าย ตอนนี้เวลานี้เป็นเวลาเกือบ1 ทุ่มแล้วนะคะทุกคน เราเดินไปร้านกันค่ะทุกคน อาจจะรบกวนหน่อยนะคะ เพราะว่าเสียงรถมันเสียงดังค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมากินที่ร้านนี้เลย ร้านเลิศรสเนื้อย่างบุฟเฟ่ค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในร้านนะคะทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้เรารอเตานะคะ แล้วเราก็จะไปหยิบเอาน้ำมา แล้วก็ไปเอาพวกหมูพวกอะไรอย่างนี้นะคะ เราตัดภาพไปตอนที่เรา วางเต็มโต๊ะแล้วนะคะ <laughs> เป็นลนๆค่ะ เพราะหิวค่ะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ กินแบบชิลๆนะคะ ชิลๆจริงแหละ
เราไปตักอาหารกันเลย
ใช่
แล้วก็จะเป็น น้ำจิ้มนะคะรสหวานเราสลับกันนะคะอันนี้มันมีเป็นรสเผ็ด อันนี้จะเป็นแมงกะพรุน ปลาหมึก อันนี้ก็มีสลัดนะคะ ที่จริงมีเยอะเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นไข่เต้าหู้ไข่ <laughs> อันนี้ก็ปูอัดนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นหมูสามชั้นผักกับข้าวโพดนะคะนี่
ทุกคนดูนี่ เราจะมายั่วทุกคนนะคะเนี่ย นี่หมู นี่นะคะที่ ทำร้ายใครนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะเนี่ย นี่เราค่ะมาแล้ว อร่อยมากค่ะทุกคน ใครที่ดูอยู่นะอย่าลืมไปกินข้าวด้วยนะคะ <laughs> อย่าจะดูกินนะคะ หาอะไรมากินด้วย เราไม่ได้แกล้งนะ เราหิวจริงๆ นี่ อันนี้คือเนื้อแมงกะพรุน ทำร้ายตากล้องมากค่ะ มันเนื้อกรุบๆมากทุกคน ตากล้องบอกว่าตากล้องหิวแล้ว เนี่ย เอาหมูติดมัน เรามาดูตากล้องกินบ้างอะตากล้องเป็นใครนี่ มีช่องด้วยนะคะเนี่ย
ช่องชื่อว่าอะไรคะ
ดัชชี่อะไรคะตากล้อง
ดัชชี่ channel
ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะ
นี่นะคะก็เป็นของหวาน นี่ผู้ช่วยของเรา นี่ของเราจะมีอันนี้ นี่ไปตักไอติมกัน โอ้โห ผู้ช่วยของเราแข็งแรงมาก แข็งแกร่งเหลือเกิน เออได้ โอ้โห ก้อนใหญ่มากเลยค่ะ พอแล้วค่ะกลัวกินไม่หมด นี่กินหมดแล้วตบท้ายด้วยของหวานก็คือไอศครีมนะคะนี่ ไปกินกัน อุ้ย ล้นนะเนี่ย ผู้ช่วยเรานี่ตักให้เยอะมาก อร่อยค่ะ เนื้อมันแน่นมาก ค่ะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ข้างหน้าเราจะพากันไปกินอะไร เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกค่ะ EP ที่ 4 นะคะ บ๊ายบาย